ขอความกรุณางดสปอยเพื่ออรรถรสในการรับชมของแฟนช่อง แต่สามารถอธิบายเพิ่มเติมในส่วนของคลิปนี้ได้เหมือนเดิมนะ ขอบคุณครับ
สำหรับใครที่ต้องการสนับสนุนเราทั้งสอง ก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Facebook IG Twitter YouTube เพียงเท่านี้ก็สามารถสนับสนุนพวกเราแล้วครับ ส่วนแฟนช่องท่านไหน ต้องการสนับสนุนพวกเราเพิ่มขึ้น ก็สามารถกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษกว่าใครๆ ไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้งานอิโมจิประจำช่องได้ สิทธิ์ดูวิดีโอก่อนใคร รับชมคลิป Exclusive จากเราทั้งสองคนในอนาคต และที่สำคัญสามารถเข้าร่วมกลุ่ม Discord เพื่อมาเป็นครอบครัวชวนเธอมารีแอคด้วยกันนะครับผม และสุดท้ายขอย้ำชัดๆอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากใครไม่สมัครสมาชิก ก็ยังสามารถดูคลิปได้ตามปกติเหมือนเดิมเช่นเคยทุกสัปดาห์ครับ
โอเคสำหรับ EP 8โอ้โหมิตรภาพ
อ๋อ
EP นี้ดีมาก
ใช่ ดีจัดๆเลยไม่ว่าจะเป็นการแข่งเกมแต่ละอันรู้สึกว่า EP นี้ค่อนข้างสมบูรณ์แบบ
สนุกเนาะ
เนาะครบถ้วน
ตั้งแต่ ตอนแรกที่หาเบาะแส
ทั้ง 3เกมเลยอะ
เออหาเบาะแสหมาป่าก็คือเป็นเหมือนกับให้ไปหาของที่ของเล่นของน้อง
ใช่ของ ที่น้องเนาะ
น้องตุ๊กตาน่ะ
ใช่
เออก็เป็นแบบว่า EP ที่ถือว่าน่ากลัวแต่ว่าก็สนุกนะคือถ้าเป็นเราเราก็กลัวแหละมันเหมือนฟีลแบบเข้าบ้านผีสิงอะ
ใช่ อา เออ
เออแล้วก็มีหลายๆคนน้องหลายๆคนที่กลัว
เออแต่วู่ไห่เนี่ยโอ้โฮ
โอ้ เราไม่รู้เลยดูไม่ออกเลยก็คือน้องทุ่มเทน้องแบบ
ใช่ น้อง เดินเข้าไปหาของเลยไม่มีกลัว
ใช่
ผีหลอกก็แบบ
ผีเขินเลยอะเอา
<chuckles> เออแบบไม่อยากเป็นผีอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเราเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยผู้ไหไม่ใช่หรอกหมาป่าไม่ใช่หรอกน้องทุ่มเทน้องเข้าไปคนเดียวขนาดนี้
อืม เออ ใช่
เออแบบเนียนมาก
เนียน เนียนมาก
เนียนวู่ไหอะเนียนเอโชเราก็ไม่ได้คิดนะแต่ว่าตอนที่น้องออกตอนแรกเขาก็มีคิดอยู่ว่าเฮ้ยเอโชเป็นหมาป่าคนแรกที่ออกไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อา แต่กลับแต่กลับเออเคอวี่เธอว่าไงอา
ส่วนเคออี อืม ส่วนเคออีอะก็คือเขาไม่รู้เลย
ใช่ไม่รู้เหมือนกัน
เขาอะคิดว่าน้องเป็นการ์ดผู้วิเศษ
ผู้วิเศษใช่เหมือนกัน
โอ้โฮ
แต่กลับเป็นจางเถิงนะที่ทำให้เรา
เนาะเราสงสัยจางเถิงมากกับน้องฟูซิเชา
<chuckles> น้องพูด น้องพูดสลับไปสลับมาเหมือนน้องไม่มั่นใจในข้อมูลเงี้ยแล้วซูเชาอะก็คือเขาให้ข้อมูลได้น้อยอะ
เออๆ ใช่ อา
เหมือนพูดไม่มีข้อมูลที่มีประโยชน์กับเพื่อนอะก็เลยรู้สึกสงสัย
ใช่ ใช่
อืม
ส่วนหลงเย่าอะคือเราก็มองว่าน้องเป็นน่าจะเป็นผู้วิเศษสักคนหนึ่งอยู่แล้วเออแล้วเขาก็มีเดาตอนแรกที่เขาบอกว่าหลงเย่าน่าจะเป็นแม่มดแล้วก็
โอ้โฮ เก่ง อืม อา
เคออีน่าจะเป็นนายพรานที่เขามองตอนแรกเพราะว่าตอนที่น้องพูดว่าเป็นผู้วิเศษ
อา จะเป็น เป็นชาวบ้านที่เป็น
เหนือ
เหนือ
เหนือมีสถานะน้องบอกว่าเป็นชาวบ้านที่มีสถานะแล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าน้องเปิดตัวเองเลยแสดงว่าน้องต้องกล้าได้กล้าเสียอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออใช่ เออ อาอาจจะเป็นนายพราน
ใครจะฆ่าน้องน้องอาจจะเอายิงไปตามอะไรอย่างเงี้ยใช่ส่วนวู่ไหเนี่ยเขาดูไม่ออกเลยคิดว่าเป็นคนดีคนหนึ่ง
อืม ใช่
เนาะ
น้องเล่นเนียนนะน้องเล่น
น้องเนียนมาก
เล่นเนียนไปกับน้องหลงเย่า
ใช่แล้วน้องข้อมูลน้องแน่นเนาะเวลาน้องพูดอะไรน้องพูดแบบเหมือนตั้งใจเล่นอะ
เราก็เลยดูไม่ออก ใช่ เออ
แบบน้อง list เลยนะ list เป็นแบบเป็นลูกเป็นข้อเป็นข้อส่วนเกิงหยินอะดูออกเลยว่าเป็นคนที่แบบเป็นคนดีแต่ว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยทันเพื่อนๆอะเออว่าต้องค่อยแบบตื่นเต้นด้วยอะไรอย่างงี้ค่อยๆอ่าน
ใช่ แต่ถือว่าเล่นได้ดีมากแล้วนะเกิงหยินใน
อาๆอืม
EP นี้เพราะ EP แรกๆเขาเล่นเขายังเล่นไม่ค่อยเป็นเนาะตอนแรกอืม
ไม่ค่อย อาไม่ค่อยเป็น แต่ว่าเขาว่าจางเถิงอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ค่อยชำนาญก็เลยเหมือนกับพูดสลับสับสนทำให้เราอะมองว่าน้องเป็นหมาป่า
เออ <chuckles> เออ ใช่เลยเข้าทางอีกสองคนที่แบบทำให้เล่นง่ายขึ้นเนาะ
เออ แต่เขาแบบเคออีเนี่ยสมกับที่น้องเป็นนักแสดงมากเลยอะน้องแบบฉกฉวยโอกาสมาก
เออเล็กๆน้อยๆเก็บหมดนะ
เก็บหมดสีหน้าอะไรน้องทำให้คนรู้สึกว่าเขวได้อะตอนที่น้องทำหน้ามุ่ยอะ
เออ ใช่ เออแบบว่าเฮ้ยนายพรานอยู่นี่อะไรประมาณเนี้ยเนาะ
เออคือเจียหยวนอะพูดความจริงว่าฉันน่ะเป็นนายพรานแต่ว่าเคออีแสดงแบบ
เออ เออ
อะไรอย่างเงี้ยเหมือนประมาณว่าหือฉันนะนายพรานอะไรอย่างเงี้ย
เออ เนาะแล้วน้องรู้ได้ไงว่าหลวงเย่ากำลังจับตา
หลงเย่ากำลังใช่น้องสังเกตน้องเป็นคนขี้สังเกตไง
เออ ทำหน้าทำตาไปแล้วตกหลุมเสียงั้น
ตกหลุมแล้วก็พอตอนโหวตจางเจียหยวนออกเป็นโอกาสเลยใช่เป็นการยืนยันว่าเธอน่ะเธอเป็นหมาป่าเธอมาเอาสถานะฉันไปสวมอะไรอย่างเงี้ย
เออยิ่งเป็นการยืนยัน ว่าฉันนายพรานนะ อืม เออ ใช่ เพื่อนก็แบบหลงกลเลยนะ
หลงกลดิเป็นเราเราก็หลงกลก็ดูการแส่ดงของน้องดิ
เออ ใช โคตร perfect
หลักการ ทุกอย่างแล้วน้องอะน้องเป็นคนดีคือน้องจะเหมือนกับว่าน้องจะมองคนอื่นเป็นคนดีหมดเลยเห็นไหมที่คนบอกว่าทำไมไม่มีใครสงสัยเคออีเพราะเขาแสดงเป็นคนดีเขาจะตบท้ายทุกครั้งด้วยการมองทุกคนเป็นคนดีเวลาเขาพูดน่ะว่าแต่คนนี้ก็เป็นคนดีหลงเย่าก็เป็นคนดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
perfect play อืม เออ อืม ทำให้คนที่แบบ เขาเล่นเก่งๆหายสงสัย
ใช่
จะแบบเนียนๆไปไง
หลงเย่าว่าเก่งแล้วอะคิดดูตกหลุมพรางเคออี MVP แค่ไหน
เออ ใช่
EP นี้เคออีอะ
โอ้โฮเขายังไงเขาก็สุดยอดเนาะ
สุดยอด
EP นี้ค่อนข้างยากอยู่นะหมาป่าเขายังพูดเริ่มต้นเลยว่าอุ๊ยหมาป่า
ยากยาก
น่าจะรอดยากนะรอดเฉย
ยาก รอด
เออ
ที่แรกเราคิดว่าหมาป่าเหลือคนเดียวที่ไหนได้โอ้โหสอง
เออ
เหลือแบบงงๆแบบ
เออ
โอ้โหเก่งอ่ะเก่งยอมรับเลยว่า
ใช่
MVP เลยคือ EP 8ของคนที่รวมคนเล่นเก่งรวมคนเล่น
เออใช่
werewolf เก่งอยู่ในนี้
เนาะแล้ว
เอโชเสียดายเนาะน้องเล่นเก่งแต่ว่าน้องได้ออกไปเร็ว
ใช่ แล้วเสียดายตรงที่น้องปออี้เปล่า
อืมปออี
น้องที่น้องเป็นนักพยากรณ์น้องไปส่องแล้วน้องเห็นคนดีสองคนไงมันก็เลยเสียดาย
อ่า น้องส่องผิดอะเนาะน้องส่อง
ใช่ ฟูซิเชา
ไปสงสัยฟูซเออแต่ไม่ เข้าใจน้องแหละเรายังสงสัยฟูซือเชาเลย
<chuckles> เออ ใช่กับจางเถิงไหมน้องส่องแล้วเป็นคนดีทั้งคู่น้องเลยรู้สึกว่า
เออ
ไม่ได้อะไรอะข้อมูลไม่มีเลยไงเออ
เออเออไม่มีอะไรก็เลยไม่รู้จะพูดอะไร
อืม
อืม เออ
แต่ถ้าน้องรอดไปตาที่3อะน้องอาจจะพูดออกมาเลยก็ได้ว่าเป็นผู้วิเศษแล้วก็
แล้วก็ส่องมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยส่องใครมาแล้วเออเขาเป็นคนดี
เออ 2 คนนี้เออมันอาจจะพลิกเป็นอีกเกมอีกแบบหนึ่งไงแต่น้องไม่ถึงรอบที่3น้องไปก่อนเลยไง
แม่ใช่ใช่ ใช่ใช่
เออ
โอ้หมาป่าเก่งหมาป่าเก่งมาก
แต่เขามีลูกเล่นเยอะมากเลย
อืม
โดยเฉพาะวู่ไห่ที่แบบพยายามบอกเคออีว่าเฮ้ยเก็บเบอร์10ไว้นะเออเห็นไหม่
ใช่ ใช
ทั้งที่เบอร์10นั้นน่าจะออกตั้งแต่แรกแล้วนะ
อา
ตอนแรกเคออีจะแบบว่า 10 10 แล้วก็ทำงี้
เพราะเขารู้ว่าหลงเย่าอะเล่นเก่งไงมั้งความสนุกมันอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ย
ๆใช่ อืม
ความสนุกมันอยู่ที่หลงเย่า
แล้วกู้ไห่ก็เลยแบบ โอ้โฮ เนียนแบบ
จริง
เออ เหมือนเขามารวมกัน แล้วเขาแบบเทพจัดเลย 2 คนนี้
ก็ยังว่าเสียดายเอโชเพราะว่าถ้าหมาป่าสามคนนี้ยังอยู่อ่ะโคตรมันอ่ะคือเอโชก็เป็นคนเล่นเก่งอ่ะ
โอ้ <chuckles> ใช่
พี่
อืม
เกิงหยินก็คือเหมือนฉันมาทำอะไรที่นี่คนดีคนนึง
<chuckles> เออ เออ แบบไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนไม่ดีมองไม่ออกเออ
เหมือนไร้เดียงสาใช่น้องดูไม่ออกเลยน้องไร้เดียงสามากเอ้อ
เออ โอ สุดยอด EP นี้ คือ EP ที่
อืม
<tsk> สนุกสุดๆทุกเกม
จริงจริงแล้วก็หลังจากที่เขาหมาป่าชนะแล้วก็จะมีการเข้าไปเล่นเกมในโลกมิติใช่ไหมเกมนี้ก็สนุกคือเป็นการหาเทป
อา ใช่ เนาะ ใช่ หาเบาะแสเนาะ
ว่าใครที่จะออกเกมออกจากเกมได้วิธีไหนไม่ใช่ออกจากเกมเขาเรียกว่าอะไรไปอยู่ในโลกมิติตลอดชีวิตกับน้องตุ๊กตาน่ะ
ใช่ อา โดยมีเงื่อนไขต่าง ๆเนาะให้หาโอ้
เออ ตอนแรกก็งงๆอยู่ว่าคืออะไรแต่ว่าก็เริ่มจับใจความได้ว่าเออก็คือถ้าชื่อเราไปซ้ำอยู่ในประมาณ2-3เทปอะแล้วมันเป็นอันเดียวกันอะวิธีการออกก็คือเป็นชื่อเราอะไรเงี้ยเป็นวิธีฆ่าเราอะไรเงี้ย
เออ อืม ก็คือใช่ อืม
โอ๊ยแล้วแบบประทับใจมิตรภาพของน้องๆมากเลยคือทุกครั้งที่เขาฆ่าใครอะเขาจะกอดกันนะสังเกตเนาะแบบอย่า
ใช่ เออเดี๋ยวแบ่งโยเกิร์ตให้ ในคำที่เรา <chuckles> เออ
เออคืออีคือแบบแบ่งโยเกิร์ตให้ตลอดเลยคืออีฆ่าใครน่ารักน่ารักแล้วก็สงสารที่สุดตอนนี้ก็คือฟูจิเชานะ
เออ <chuckles>
<laughs>
โดนหักหลังตลอดเนาะ
น้องแบบ
เออ
ไร้เดียงสาจางเถิงก็ทำน้องได้อะไรอย่างเงี้ยเขาอุตส่าห์แบบเป็นแก๊งขอบตาดำด้วยกัน
ใช่ เออ
แต่ว่าเออไม่ใช่แค่ฟูจิเชาพี่เกิงยินน่าสงสารเหมือนกันคนแรก
เออ ตอนแรกจะเดินไปถามน้อง ๆ เพราะตัวเองน่ะอุตส่าห์โม้ไว้กับทีมงาน
อืม
เฮ้ย ทีมงานซ่อนเทปของเขาดีนะก็คือไม่มีเบาะแสออกมาเลย
เออไม่มีใครเห็น
ที่แท้เจียหยวนเก็บไว้
เจ๊หยวนก็คือหาของเก่งเวอร์
<chuckles> เออ
เออมีฟูจิเชาป้าที่ไม่ได้เห็บเอ้ยได้อันหนึ่งนะ เนาะ
อันเดียว อันหนึ่ง
ที่ตอนที่แรกที่จางเจียหยวนบอกว่าน้องบื้อนะแล้วน้องก็เลยเจออันหนึ่งอ่ะอยู่ตรงทางดับเพลิงอ่ะ
เออ ไปว่า ไปว่าผู้เชาเลยนะ "ตรงดับเพลิงไม่น่ามีหรอกนะ" อะไรประมาณเนี้ยก็เจอเลย
เออ
<chuckles> เออ
แต่เขาอะชอบเจียหยวนจริงๆชอบตรงที่แบบเขารักเพื่อนรักฝูงแบบว่าใครที่ทำเพื่อนเขาเขาต้องแก้แค้นคืน
ใช่สุด ๆ อะ
สุดๆอย่าไปอย่าแล้วแบบตอนที่เดินมาอย่ายุ่งกับเอโชบอกจางเถิงอย่ายุ่งกับเอโชนะไม่งั้นจะจัดการนาย
อืม เออ เออ
<chuckles> โคตรน่ากลัวโหดมากขนาดเคออีตัวใหญ่ๆอ่ะยังกลัวเจียหยวนเลย
โหด ใช่ เนาะ เล่นเกมเขาจริงจังมากแล้วเขาแบบพละกำลังเยอะ
หรือว่า ใช่หรือว่าด้วยวิธีการที่จะฆ่าของเคออีอะมันง่ายกว่าของจางเจียหยวนเขาก็เลยอาจจะกลัวจางเจียหยวนหยวน
ยากนะ ใช่ๆ อืม เพราะจางจื้อหยวนเนี่ย โอ้ ยาก
ยากเขา
ต้องไปถอดรองเท้าถอดยังไง แล้วน้องเป็นแบบใส่แบบมัดด้วยอะ <chuckles>
ใช่แล้วเขาเป็นคน ใช่แล้วเขาเป็นคนจริงจังกับเกมเขาแบบพละกำลัง
ต้องดิ้นแรงเยอะแน่
ทุกคนเลยไม่กล้าส่วนเอโชก็คือตัวเล็กตัวน้อยให้พี่เจหยวนปกป้อง
ใช่ แต่วิธีการออกน้องก็โคตรยากเหมือนกันนะ
เออการแปะมือเออ
มือน้องจะประกบยังไงเออ
จริง
<chuckles> ยากอยู่นะ ถ้าเราอย่างงี้ไหม ก็ไม่ได้แล้วไง
นอกจากว่าคนที่จะฆ่าเอโชอ่ะคือร่วมมือกันทั้งสามคนคนหนึ่งจับมือข้างหนึ่งคนหนึ่งจับมือข้างหนึ่งแล้วก็
ถ้าน้องกำหมัดไว้งี้ล่ะ
เออว่ะจักรจีไง
<chuckles> มันไม่ได้เหมือนเดิม เธอ ยากอยู่นะ
เออจักรจีก็จะยิ่งกำมือ
เออ เออ กำหมัดไว้ก็ไม่ได้แล้วนะ
เออเออเออ
กำหมัดไว้อย่างนี้ก็ไม่ได้แล้วนะทำไง
เอออันนี้ยาก
ยากจัด
ของพี่เครื่องหยินอะง่ายสุดแล้วคือเอามือล็อกคอ
<chuckles> โคตรน่าสงสาร
เจอเคออี
เออ
เออส่วนวู่ไห่ก็น่าสงสารอยู่นะโดนลุม
เออ อันนั้นก็ตัวเล็กตัวน้อยเนาะแล้วโดนอุ้ม
ไม่มีเพื่อน <chuckles> ไม่มีเพื่อน ตัวเล็กมากเลยอะ
แล้วพอจะไปฆ่าคนก็อุ้มไม่ได้อีก ขึ้นหลังก็ขึ้นไม่ได้อีกเออ
จริง ไม่ได้เคออีก็สูง
ทำอะไรไม่ได้เลย เออ ยาก
สนุกมากค่ะเกมนี้แล้วก็เห็นมิตรภาพของน้องๆที่เขาแบบ
ใช่ เนาะ รู้สึกซึ้งใจ
มีการสัญญากันเกิดขึ้นแต่ EP แรกๆ
เนาะ EP แรกเลย
เป็น จังหวะที่กล้องอะไม่ได้จับเขาด้วยซ้ำคือเขาคุยกันอยู่สองคนว่านายอยากได้เหรอใช่ผมอยากได้เดี๋ยวออกไปฉันเอาให้นายคืออาจจะพูดแค่ว่าตอนออกไปจากเกาะแล้วอะเดี๋ยวจะหาทำมาให้อะไรอย่างเงี้ย
เออ ใช่ อืม ใช่
แต่ว่าอันนี้คือนายเอาเองเลยนะอะไรเงี้ย
แล้วน้องจำได้ด้วย แปลว่าเป็นคนใส่ใจมากอะ
เนาะ เห็นเขาเป็นคนติดตลกแบบเนี้ยคือเขาเป็นคนเหมือนกับ
อบอุ่น
อบอุ่นคือใส่ใจ่รายละเอียดเล็กๆน้อยๆของเพื่อนแล้วก็สังเกตไหมว่าเขาไม่อยากทำเจหยวนเลยนะเอ๊ยไม่ใช่เขาไม่อยากทำเคออี
ใช อืม ใช่ เขาเลยยอมนั่นแหละ
ใช่เคออีบอกว่าเดี๋ยวฉันจะให้นายขึ้นหลังฉันยอมนายแค่คนเดียว
อืม เออ
แต่สุดท้ายก็ให้ทุกคนขึ้นหลัง
<chuckles> เออ
นั่นแหละรู้สึกว่าเจหยวนเขาเป็นคนรักเพื่อน
ใช
ถ้าใครได้เป็น่เพื่อนกับเขาเขาน่าจะเป็นคนให้ใจสุดๆอะ
อืม
เหมือนที่เคออีพูดไงว่าเป็นคนปากร้ายใจดีเนาะเป็นคนปากร้ายใจดี
ใช่ แล้วก็โคอีเนาะ เขาแบบลองเป็นคนร้ายก็ <chuckles>
เราเป็นคนรัก
รู้สึกแบบลองเป็นคนเลวที่น้องบอก ลองเป็นคนดีก็แล้ว
ล
เป็นคนเลวเออ
องมาทุกอย่างแล้ว
รู้สึกไม่เวิร์ก <chuckles>
ก็เลยอยากจะจบแบบสวยๆหน่อยแต่โดนแย่งซีนนะวันนี้พระเอกคือจางเจียหยวน
ใช่ <chuckles> เออ ใช่ ซีนแบบ โอ้โฮ มีซีนแบบดูดีแล้วแบบ <tsk> มีหน้ามีตาแล้วซึ้งด้วยนะเออ
ใช่ๆ
MVP เลย
MVP เจียหยวนเป็นคนที่เต็มที่กับทุกเทปจริงๆเวลาเล่นเกม
เนาะ ใช่ไม่ว่า จะการเล่นเกมอะไรทุกอย่างเนาะ
เต็มที่แล้วก็สุดท้ายก็ไม่เอาความชนะไม่ต้องการชัยชนะ
อืม
ต้องการแค่เล่นสนุก
ใช่ สนุกแค่นั้นพอ
ใช่จริงๆอยากมีเพื่อนแบบเจียหยวนว่ะ <laughs> โอเคเนาะประมาณนี้แล้วกัน
สุดยอด <chuckles>
EP นี้สนุกนะคะประทับใจหลายๆอย่างทั้งเกม
ครับผม
EP นี้สนุกแล้วก็มิตรภาพอะดีมากๆเลย
ใช่ ใช่
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามคอนเทนต์นี้จนจบด้วยนะคะวันนี้ก็ฝากอีก
ครับ กดไลก์ อ้าว <chuckles>
ฝากกดไลค์กดแชร์
แล้วก็กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับผม
กดกระดิ่งด้วยนะคะจะได้แจ้งเตือนคลิปช่วงนี้ไม่ค่อยแจ้งเตือนเนาะเห็นทุกคนบอกว่าทำไมไม่แจ้งเตื่อนกดกระดิ่งไว้แล้วกันเนาะ
อืมใช ใช่ครับ
แล้วก็อีก2ช่องทางนะคะที่สามารถสนับสนุนเราทั้งสองได้ก็คือการสมัครสมาชิกนะคะ
แล้วก็กด Super Thanks นั่นเอง
ใช่ค่ะฝากด้วยนะคะวันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆเลยเจอกัน
ครับผม
EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ